สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วจ้า สถานี YouTube คนเลี้ยงหมูจ้าพี่น้อง อ่า มาถ่ายคลิปบรรยากาศ อ่า ตอนเช้านะจ้ะ ฝนตกจ้ะ ฝนตกเบิดคืนนี่ ตอนเช้านี่ก็บ่ทันเซาฝนตกอยู่ มาเว้าคุยลงคลิปให้พี่น้องฟังก็จะได้ยินเสียงฝนตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะถือสังกะสีเนาะจ้ะ มื้อคืนนี้ป้าแอ๋วเฝ้าหมูก็บ่มีที่หลบฝนเนาะจ้ะ ต้องเข้าไปนั่งอยู่ในคอกหมูนำแม่หมูเลยเนาะจ้ะ เฝ้าหมูเพราะว่าเอามุ้งลงเบิดเลยเนาะ เพราะว่าฝนตกอากาศเย็น สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ป้าจะนำ อ่า สาระน่ารู้เกี่ยวกับ อ่า ลูกหมูแรกเกิดเนาะ มีอาการถ่ายเหลวเป็นสีเหลืองเนาะจ้ะ เป็นน้ำนั่นนะ หรือว่าบางตัวก็จะถ่ายเหลวเป็นน้ำสีเหลือง แล้วก็เป็นฟองๆเนาะจ้ะ เป็นฟองสีเหลืองๆออกมานำ คือลูกหมูท้องเสียนี่เนาะจ้ะ บัดนี้สาเหตุเนาะ เดี๋ยวป้าแอ๋วจะเว้าสู่ฟัง อ่า ลูกหมูแรกเกิดในมื้อแรกหลังจากกินน้ำนมแม่แล้วมีอาการแบบนี้ สาเหตุเกิดมาจากอิหยัง แล้วก็สิมามีอันตรายกับสุขภาพลูกหมูน้อยของเราบ่เนาะจ้ะ มานั่งอยู่ในคอกแม่หมู แล้วก็ถ่ายคลิป อ่า ลูกหมู แล้วก็เว้าคุย อ่า เรื่องเกี่ยวกับลูกหมูน้อยสู่พี่น้องฟังก็นี่ล่ะจ้ะ เบิ่งติล่ะ ให้พี่น้องเบิ่งลูกหมูแรกเกิดเนาะ อายุนี่ได้หนึ่งวันแล้วนี่ของป้าแอ๋วนี่ เหตุผลที่ต้องเฝ้าพี่น้องก็เบิ่งติล่ะ ถ้าบ่เฝ้าเนาะ โอกาสสูญเสียลูกหมู อ่า สูงเนาะ เพราะว่าแม่นั่นจะเหยียบจะทับนี่ เวลาแม่เพิ่นลุกขึ้นนี่ เพิ่นก็ดุดหั้นดันนี่เนาะจ้ะ ลูกหมูก็แล่นไปแล่นมา บัดนี้ตัวน้อยๆที่น้อยกว่าหมู่ที่ยังบ่ค่อยแข็งแรงนี่ก็ต้องคอยเบิ่งนะ เพิ่นก็มักแล่นเข้าไปอยู่ใกล้ๆขาแม่เพิ่น ใต้ท้องแม่เพิ่นนี่คือจั่งซี้นี่ น้อยๆนี่ อ่า ออกมานี่แข็งแรงอยู่แต่ว่าบ่ บ่ตัวใหญ่นั่นนะ นี่เล่นกันหยอกกันบัดนี้ อายุหนึ่งวันเด้นี่จ้ะพี่น้องนี่ นี่ล่ะเหตุผลที่ป้าต้อง อ่า อยู่เฝ้ากับลุงเนาะจ้ะ เปลี่ยนเวรกัน บ่ให้คลาดสายตาเลยเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ต้องเฝ้าอยู่ประมาณจัก สามสี่มื้อเนาะจ้ะ เบิ่งความเรียบร้อยก่อนว่า อ่า ลูกหมูนั่นหลบหลีกแม่ได้ จั่งสิปล่อยนั่นนะ จั่งสิบ่ได้เฝ้า บัดนี้มาเว้าถึงเรื่อง อั่น ลูกหมูถ่ายเหลวเป็นสีเหลืองเนาะ หลังจากที่ว่าเพิ่นกินน้ำนมแม่เนาะ อั่น พี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้ะ บ่ต้องกังวลใจเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า อ่า ลูกหมูแรกเกิดในมื้อแรก แล้วเพิ่นกินน้ำนมแรกของแม่เนาะ มีอาการ อ่า ถ่ายเป็นน้ำสีเหลืองนี่ เป็นเรื่องปกติจ้ะ บ่แม่นว่าลูกหมูท้องเสียถ่ายเหลว หรือว่าเกิดจากการติดเชื้อหรืออิหยังเนาะจ้ะ ว่าเป็นเรื่องปกติของลูกหมูคลอดใหม่เนาะ อ่า เพราะว่า อั่น เพิ่นได้กินน้ำนมแม่เนาะจ้ะ บัดนี้ลำไส้ของลูกหมูนั่นกำลังมีการปรับตัวเนาะจ้ะ ปรับตัวให้เข้ากับน้ำนมแม่นั่นนะ อ่า เพิ่นจะมีอาการ อ่า ถ่ายเป็นน้ำสีเหลืองอยู่นี่ ประมาณสองสามวันเนาะจ้ะ ออกมา ออกมา แม่สิเหยียบอีตัวน้อยนี่ โอ้ย หลังจากสองสามมื้อที่เพิ่นกินน้ำนมแม่เนาะจ้ะ อาการถ่ายเหลวเป็นน้ำสีเหลืองๆก็จะหายไปเองเนาะจ้ะ ก็จะเริ่มถ่ายเป็นข้นขึ้นแล้วก็เป็นก้อนเนาะ สำหรับลูกหมูแรกเกิด อ่า เพราะว่าอันลำไส้ของเพิ่นเนาะจ้ะ ก็ต้องมีการปรับให้มันได้กับไอ้น้ำนมแม่น่ะนะ มีการปรับเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าอยู่ในท้องแม่เพิ่นก็กิน อ่า อาศัยกินอาหารทางสายรกนำแม่เนาะจ้ะ ถ้าพี่น้องได้อยู่เฝ้าหมูคลอดลูก คือ คือไปเอาอยู่เฝ้าเนาะ จะเห็นว่าช่วง อ่า ครั้งแรกเลยที่เพิ่นขับถ่ายออกมานั่นจะเป็นสีดำเนาะ เป็นสีดำบางตัวก็เหลว บางตัวก็เป็นก้อนเนาะ อันนั้นเขาเอิ้นว่าถ้าเป็นภาษาคนเลี้ยงหมูเขาก็จะเอิ้นว่าขี้เถ้าเนาะ ขี้เถ้าของลูกหมูหมายถึงว่ามันเป็น อ่า ขี้เถ้าที่ว่าเขากินสารอาหารจากสายรกจากแม่น่ะนะ บัดนี้พอมากินน้ำนมแม่เขาก็ต้องขับขี้เถ้าออกมา บัดนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในลำไส้ก็เฮ็ดให้ลูกหมูนั่นถ่าย อ่า เป็นถ่ายเหลวสีเหลืองเนาะจ้ะ เป็นน้ำสีเหลือง บัดนี้สำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่เนาะจ้ะ ที่มีอั่นแม่หมูคลอดลูกใหม่หรือว่ามีหมูแม่มานท้องใหญ่ใกล้สิคลอดเนาะจ้ะ ถ้าลูกหมูน้อยคลอดออกมาแล้วเนาะ มีอาการแบบนี้หลังจากกินน้ำนมแม่เนาะจ้ะ ก็บ่ต้องกังวลใจเนาะจ้ะ บ่ต้องรักษาเนาะ เพราะว่าเป็นเรื่องของปกติของหมูน้อยเนาะ อันนี้ล่ะป้าแอ๋วก็เลยมาเฮ็ดคลิปเว้าแชร์สาระสู่กันฟังเนาะ อ่า เพื่อว่าอั่นพี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่เห็นแบบนี้แล้วจะได้บ่ต้องกังวลใจเนาะจ้ะว่าย้านมีอันตรายกับลูกหมูของเจ้าของเนาะจ้ะ บัดนี้พี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันต้องสังเกตเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าลูกหมูของเรานี่เนาะ มีอาการถ่ายเหลวเป็นสีเหลืองนี่ ติดต่อกันโดนนานจนถึงแบบว่า อ่า หลังคลอดแล้วลูกหมูอายุได้เจ็ดวันแล้วนี่เนาะ ก็ยังมีอาการถ่ายเหลวเป็นสีเหลืองอยู่นี่เนาะ ถือว่าตัวนี้ผิดปกติเนาะ ลูกหมูน้อยตัวนั้นเนาะจ้ะพี่น้องต้องสังเกต จะเป็นลูกหมูน้อยที่ได้รับน้ำนมแม่บ่เพียงพอ เพิ่นอาจจะได้กินน้ำนมเต้าน้อย หรือกินเต้านมที่น้ำนมมีน้อยเนาะจ้ะ เฮ็ดให้เพิ่นได้รับน้ำนมบ่เพียงพอต่อร่างกายเพิ่น ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นมีอาการถ่ายเหลวอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้ะ บ่หยุดจัก บ่หยุดถ่ายนั่นนะ บัดนี้ลักษณะของหมูน้อยก็จะเป็นแบบซึมซึม บ่ค่อยร่าเริง บ่กระปรี้กระเปร่า บ่แล่นเล่นนำหมู่เนาะจ้ะ ก็จะมีแต่อยากนอน ร่างกายเพิ่นก็จะอ่อนเพลีย ก็จะเป็นโตน้อยโตจ่อยเนาะจ้ะ อันนี้ถือว่าผิดปกติเนาะจ้ะพี่น้องต้องสังเกต บัดนี้วิธีแก้ไขเนาะจ้ะ ถ้าพี่น้องเห็นลูกหมูมีอาการแบบนี้เนาะจ้ะ ไปหาซื้อนมผงของลูกหมูเนาะจ้ะ ที่ป้าแอ๋วใช้อยู่นี่ก็ชื่อว่าแลคโตคาเนาะจ้ะ นมผงของลูกหมู เอามาชงเนาะจ้ะ ชง อ่า ใส่ขวดเนาะ ชงคือเราชงนมให้เด็กน้อยนี่ล่ะ เอาให้กินเสริมไปเนาะจ้ะ เพื่อว่าให้ร่างกายลูกหมูนี่ได้ ได้รับน้ำนมเพียงพอ เพิ่นก็จะหยุดถ่ายเหลวเองเนาะจ้ะ อั่น ถ้าเราถิ้มไว้โดนนานหลายวันเนาะจ้ะ ให้ลูกหมูถ่ายเหลวติดต่อกันหลายมื้อสำหรับลูกหมูแรกเกิดจั่งซี้ ตายไวเดะจ้ะพี่น้อง มันจะเกิดการสูญเสียขึ้นกับคนเลี้ยงหมูคือเราเนาะจ้ะ นี่ล่ะเราจะต้องระวัง ต้องเฝ้าสังเกตเวลาแม่หมูคลอดลูกใหม่เนาะจ้ะ สังเกตลูกหมูน้อยนำเนาะ เพื่อ เพื่อลดปัญหาการสูญเสียลูกหมูเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เบิ่งลูกหมูป้าแอ๋วติล่ะนี่ อายุได้หนึ่งวันนี่ กินนมแม่เพิ่นนี่เริ่มโตกลมขึ้นแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง น้อยน้อยนี่ก็โตกลมแล้วเดะนี่ แล่นเล่นหยอกกันอยู่ แข็งแรงดีทุกโตจ้ะ สิบเอ็ดโต สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาจบคลิปส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะ ที่ติดตามเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วมาตลอดเนาะ สนใจการเลี้ยงหมูสายพันธุ์พื้นบ้าน บ่ว่าจะเป็นหมูป่าสายพันธุ์แท้ หรือว่าหมูดำลูกผสมเนาะจ้ะ หรือว่าหมูป่าลูกผสมคือป้าแอ๋วเลี้ยงเนาะจ้ะ อ่า ก็กดติดตามช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วไว้จ้ะ จะได้เบิ่งคลิปใหม่ใหม่นำกันไปเรื่อยเรื่อยเนาะ กดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเด้อ จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ ขอขอบคุณทุกการติดตามอีกเทื่อหนึ่ง สวัสดีจ้า